ไปขิงว่ะ
เกิดบ้านเกิดบ้าน
มาเด้อครับเด้อมาเด้อนี่ละ
ยาตัวไหนพี่ฟันยา
จวดเลยเลยเนี่ย
เห็นไหม
เอามาเพื่อนโอ้เขาหอน
เขาคนฮ้อนพี่น้องคุยคำใหญ่ๆฮักนะชแนลนะ
คุยเข้ามาไงหยุด
เขาเจ้ากินเขาเจ้ากินคำใหญ่เด้อแต่เขากินคำใหญ่บ่ได้ <laughs> อุ๊บตายเลย
อืม
โอ้ยำเย็นบรรยากาศแบบอันนี้เข้มกว่าใช่ไหมอันนี้เข้มกว่า
เห็นมีป่ะ เชื่อป่ะให้เนี่ย
อยู่อยู่
เชื่อไอ้รถไง นั่นเครื่องมดรีบโบใส่มันรีบขอเลือดเขามา
ครึ่งโลครึ่งโลต้องขอเลือกครับพี่
อืม
อืม
เลือดหน่อยนึง
แม่นครับ
มามาเล่นให้มันลื่นนะ
อืม
วันนี้ครับมาปรุงอันนั้นมันจืดจืดเลยครับปรุงใส่น้ำปลามัน
สั้นจำ
เหมือนลูกโดดอะ
จำจำ
สั้นจำ ลูกโดด
เออต้องเอาต้องเอามุกนี้ไปเล่นเยอะๆ
ลูกโดดเอาแล้วผู้เดียว
อืม
เอามุกนี้ไปเล่นเยอะๆเออลุงตู่เขาชอบพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันได้
แล้วมันไม่ชัดเลย
นะ
วันหลังเราจะไปเอาอะไรนะ
อืม
พระอนุชาโคเหรอ
อืม มันไม่เงินเหรอ
ฮะ
ลาบเผ็ดก็ลาบ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดอยู่บ่เผ็ดไปไหน
ว้าบ่อยว่าเผ็ดบ่
เอาอิ่มแล้วก็อิ่มบ่เป็นหยัง ใส่เพียฟางนี่มันมันมันคือใบแก่แท้คือกินแต่ใบอ่อนๆคือยัง
นี่บอกใบเพียฟัน
ขม
บ่เคยกินนี่เลยครับ
กับลาบเตี้ยปลา
บ่รู้นะพ่อว่าบ้านเจ้าของมี
ลาบเตี้ยปลาตองลาบปลาเนี่ยคักปลาหยัง
ใบเพียฟ้านมาซั่นเดียว
ขม
อธิบายเข้ามาเพียกัน
ลาบแล้ว
เพียนี่คือ สัตว์ประเภทพวกเอนทิโลปพวกสัตว์มีกีบทั้งหลายที่มีกระเพาะย่อยคลอโรฟิลล์จากพืช
คีไปคีเนื้ออ่อน
พืชต่างๆกำลังจะเป็นโปรตีน
ลำไส้อ่อนคือว่า
บอกว่าย่อยคลอโรฟิลล์นี่ ในกระเพาะของมันเนี่ย
อืม
สามสิบกีบมันคือกระเพาะมัน
มันขมแบบมันขมเหมือนสะเดาอะนะ
ถ้าจำบ่ผิดเด้อ
ขมเหมือนสะเดา
มาเปลี่ยน
แต่ก็บ่ขมนะ
ปิดวาล์วไปแล้วนั่น
กำลังที่มาเปลี่ยนโปรตีน
กูปิดวาล์วไปแล้วสันโบลั่นสันโบลั่นแสดงว่าหัว สันโบลั่นเด้อ
อันนี้โบราณมันมาเนี่ย
กูปิดแล้วนี่ตัวนี้กูเพิ่งปิดเมื่อกี้นี่
มันหัวมาตอนนี้
มันก็มันยังบ่ลั่นนะ
ฟังเสียง
อืม
อ๋อนี่แม่มา
ถ้ามันบ่ลั่นแสดงว่ามันหัวในระบบบ่ได้เป็นน้ำเครื่อง
มานั่งพี่เพื่อนมานั่งพี่เออ
แต่ว่าถ้ากูปิดวาล์วแล้วแต่มันลั่นขึ้นมาอีกแสดงว่าเป็นน้ำเครื่อง
โอ้ยกระจังเบอร์ระเบีย
โฟสวิตช์เสียแน่นอน
ชีวิตเสีย โอ้ยมีแต่แนวเสียเงินเนาะ
โฟสวิตช์ตัวนี้มัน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 คุมแรงดันน้ำคอยได้ตัวนี้
อืม
ตัวบ่เห็นมอแต่เขาไปกลุ่มกันกับบ้านเพื่อนเรา
โอ้
ตัวตัวตัว phasor นี่น้ำแห้งตัวตัว flow switch นี่น้ำคอย ถ้ามันลั่นอีกแสดงว่า flow switch เสียแน่นอน
โอ้ยเสียงคนหมอ
มานั่งพี่เพื่อน
พี่ไม่พี่
นั่ง
เออ
ป๊อมพี่
มึงก็ปล่อยมึงก็ใส่ไปที่ก่อน
ปอม พี่ปอมมานั่งพี่ปอม
มึงก็ยังซื้อโฟสวิตช์ไม่เปลี่ยนเสียได้ตัวเดียวได้เลย
เปิดเปิดยังเนี่ย
เฮ้ยนั่งสะดุ้งอยู่บ้านเลย
เปิดเครื่องอยู่แต่ว่ากูปิดวาล์วไว้
แบบนะพี่เอา
นะ
อ๋อแล้วจะใช้งานยังไงเนี่ย
ฮะ ไปให้เบิร์ดเน็ตมา
บ่กูจะฟังว่ามันจะทำงานบ่
แบตปุ๊บนะ
อืมเอามา
บอกไฟ
โอ้ไฟน่ะ
คือคือจะเช็คว่ามัน
ไฟนี่ มันมีหลอดเดียว
พัดบอกว่าพี่
เสียตัวใดอะนะ
กินข้าวกัน
เอามาหยังครับพี่
ถ้ามันลั่นขึ้นมาทันที
เออมันหลังต้องซื้อมาเพิ่ม
ถ้ามันลั่นขึ้นมาถ้ามันถ้ามันลั่น
บอบอเมื่อหลัง
โอ้ย
ขึ้นมาแสดงว่าโฟสวิตช์เสียเข้าใจบ่
บอ
อืม
เข้าใจบ่
บอขนาดเบื่อแล้ว
อืม
นั่นละ
เอามากิน
เราต้องใช้ไลท์ไลท์อะไรไม่มี
เอามาทางพี่กันเลยตัวไฟ
เออมาเพียเอาอย่างนี้นะ
อ่าตัว
เอา
แดงจึ้งพึ่งเลย
นั่น
เราจะใส่เลือดเพื่อน
เอ๊ะไม่มีเพี้ยเพียดบ่มี
แดง แดงเนี่ยแดงเนี่ย
ขี้เพี้ยก็บ่มีเครื่องในก็บ่มี
บ่แดงเนี่ยแดงเนี่ย
กินก็กินได้แบบมีแต่เพี้ยปอมๆนี่ใบเพี้ยฟานนี่ต้องกินกับ
อ่าตัว ไปยังเนี่ย
เนี่ย
กินกับ
ขาก้อยขาก้อยแท้
เขาเรียกว่าต้องกินกับลาบแล้วลาบปลาตองอะนะ
บ่ บ่
ลาบปลาตองพวกอย่างนี้ก็กินได้พวกลาบปลาพวกนี้แหละ
เปียฟ้านบ่
เพี้ยฟานแต่ว่าต้องกินใบอ่อนก็นี่เด้อ
บ่
จะไม่ได้ป้อมต้องกินใบอ่อนก็นี่ แล้วอันเลี้ยงเช้าเหวยมัน <laughs> กินใบอ่อนก็นี่เขากินใบอ่อนตัวก็ยังใบขิง
แม่เรากินบ่เรากินบ่
เออ
เรากินเนี่ยโดนแล้ว
โอ้ป่านงานตัวจีนมันใช้ไฟทำไม
เราเป็นเจ้าแม่กวนอิมเราถือเจ้าแม่กวนอิม
เออดอกอันนี้ขูลง
ว่าสิไล่
เอาเห็นหุง
ไล่ทายเอาแบดกับเบิร์ดพอดีพี่น้องเนี่ย
จำเลยบัดนี้
มาลุย
อ่าลุย
นี่นะ
อันนี้เข้มอันนี้จืดไปไม่เป็นไร
เหลือว่าปั๊ม
แล้วมีน้ำจิ้มอยู่แล้วมีน้ำจิ้มอยู่
ปั๊มเหลือว่าในถ้วย ยัง
บอก
เออสองมากินไหม
นะนี่แล้วมีน้ำจิ้มอยู่โอ้กินให้
แบ่ง
สองได้อเออสองกินไหม
ป้อมป้อมแบ่งแบ่งออกให้ไอ้ครึ่งนึง
โอ้ย
ไอ้จะกินรอบเดียวคุณน่ะไอ้ยังไม่หิว
อะไรมีรอบดึกอีก
โอ้ยรอบนี้ไหน
มานี่มานี่
บ่บ่บ่ในห้องมัน
มานี่มานี่เอาด้านนี้มา
มันค่ากาแฟนะนะ
ไม่ไม่ไม่
เอาเอาข้ามหมอไปนี่ก็ได้
เอาค่าหมอค่าหมอ
จะได้ไปคั่วเหรอ
เออเออค่าหมอไปค่าหมอไป
เผื่อเนาะ
ครับผม
สามัญยุทธพอแล้วพอแล้วสามัญละ
นี่กินหน่อยหลายกินหลายๆนะเขา
อืม สามัญละสามัญกินผู้เดียวดอก
เอา
สมมากบ่แม่ม
เอา
เอาเลยผมแค่ผมซิมผมก็อิ่มแล้ว
เนี่ยอันนี้
ผมซิมผมก็อิ่มแล้วที่ดีนะที่ปลูกพริกพวกพริกเหลืองครับเหลืองๆอ่ะนะครับแดงเหลืองแต่แดงอันนี้แบบพริกกินดาตัวนี้พริกอะไรตัวนี้
เออมันบ่ได้แก
แล้วก็แบบพริกปุ่มๆนะโป๊ะ
ว่าพี่เนี่ยมันจะหมดเพชร
เออ
ดูเป็นครับ
อีกอ่อน
แบบพริกเหลืองๆสีเหลืองๆส้มๆนะที่มัน
เอาละ
เขาจะแดง
ปุ่มปุ่มบ่
เออเอาปุ่มต่างหากปุ่มพริกเขาแหละ
เออมีมีมี มีมีมี
เนี่ยปุ่มนี้แบบกัดเข้าไปแล้วโดดโดงโดดโดง
มีหลายพันอยู่ ถูกเว้น
เอากินกินกิน
พี่น้องคุยกันครับพี่น้องเอ้ยมือเบสมือกลองมือร้องกีตาร์มือแคน
นี่นี่นะยวน เป็น
ช่วงนี้งานเข้า
มีมีที่ไม่อยากนี่บ่
ว่าจะเอากูไปเรียนทุกวันอังคาร
รู้ยังทราบบอกกูแล้ว
ถุง
เออเขาดีนั่นแหละ
เรียนไปเรียนนั่นเรียนเรียนทั้งปีไหม
บากด้วยแหละ
เอาสิมึงดูสิมึงดูผ่านปะ
ไอ้ตี้เขาอยากอยู่
ผ่านปะสิมึงดูสมคำกูคุยปะ
มันก็เดินมันก็เดินลงมาวนๆฟังนะอยู่คุณอยู่ในกล่องเดินมาวนๆกันเนี่ยอย่างไอ้ไอ้อะไรนะไอ้บอยของเราใช่ไหมมันก็ไปโน่นมั่งแล้วก็มานี่มั่ง
คือว่า ทำเบา
อืมบ่อยเขาเบิ่งงานดอก
หนึ่งหกแปดหนึ่ง บอยหนึ่งหกแปดมันก็ไปได้มันเยอะแยะเลย
น้องนุ่งเขายัง
มันสดอยู่
ยังโสดยังเป็นเด็กน้อยยังอนาคตยังไกลอยู่
ใช่ใช่
ไอ้มันเรียนเฉยๆ
เนตี้ป่ะ
อืม
เดี๋ยวก็แมวเดี๋ยวก็แมวอยู่เตียงข้างบ้าน
เรียนเฉยๆ
<laughs> เอาไปตู
น้องนุ่ง
เฮ้ยจะปีนต้นบอกน้ำ
น้องนุ่งเขายังมี
มันมันลิงแมว
เอา เอามาปล่อยว่าได้ตัว
อนาคตอนาคตไกลอยู่ซุ่มเขามันเฒ่าแล้ว
มาปล่อยปั๊บขึ้นหรือลงมาได้ปะเนี่ยเขาก็ต้องไปปีนโต๊ะ
เสียบ่ บอกดูบอกดูบอกบอก เอฟ ซี ด้วยพี่ยุทธเฮ็ด
โอ้ฝีมืออาจารย์ยุทธสุดยอด
ใช่ไหมครับ
แม่นปะ
เปิดร้านได้เลย
เปิดร้านได้อยู่คุยไปเส้นก้อนหมูเลย
เมื่อยละคำ
เจ้าเขาจะว่าโอ้ยเจ้าก็มีลาบก้อยขายมันมาเลยตัวนี้เอาแล้วแหละพอนแล้วครับพอนแล้ว
ผักกาดหินมึงได้ป้อม
ล้มโป๊กอ่ะ
โอ
อื้
ยไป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 ย่างอีกรอบ
ม การหินการหิน
นี่บ่
มีแล้วเนาะ
เงียบ
มาไม่
มีสุแนวแล้วเนาะอยู่นี่ บ่มีแต่เงินอย่างเดียวนอกมีเบิด
เอาไปปรุงเอาไปปรุงเอาไปปรุงตัวนี้ไปเอาไปปรุงตัวนี้เป็นจานเดียวปรุงเครื่องจานเดียวมันคือจืดแก้วเลย
อ่ามีมีเงินก็ดีแล้ว
มีสุแนวบ่มีอย่างเดียวบ่มีแต่เงิน
แม่นี่มันครึ่งกิโลมันต้องมัน
มีฮอนนี่พุ่น
ครึ่งโลพอแหละจะมาหาเอาเครื่องในมาอีก
ครับ
แต่ที่จะบุกินก็เลย
คุยคำยังไงดูคุยคำยังไงดูคุยคำยังไง เอฟ ซี เบิ่งดู
ฮักนักชาแนลนะฮักนักชาแนล ติดคอเนี่ย กินได้ยังไงเบอร์ถาดเบอร์ถาดเนาะ พี่แม่งไม่มีเขาย่องมอเนี่ย
บ่เดี๋ยวจงมากินผู้เดียวเนี่ย
ผมว่าจ้งไม่มากินหมอเจ้าเนี่ย
หมาผมบ่มักก้อย หมาตูนี่แหละ
มักล้วน
แสดงว่าบ่หัว แม่นบ่ โดนมานี่เนี่ย
แสดงว่าหัว
ยังต้องดู
ว่าแสดงว่าหัวบ่เนี่ย
แสดงว่าหัวตัวเขาปิดแล้วตรงนั้นรัดหนานไว้เนี่ย
ว่าทำไมมันต้องให้หนักพิษ
หัวมันก็ต้องดังแล้วเนาะ
เออ
บ่ตรงนั้นรัก มันมีว่าวอยู่อยู่หน้าเครื่องมันบ่ปิดว่าวหน้าเครื่องไว้ตอนนี้มันก็ทำมาปิดว่าวหมดทุกตัวเลย
อืม
โอ้มันบดมันบดก็เลยบ่
เนี่ย
อืม
ไหลน้ำก็เลยบ่ดูด
มันมันก็เลยไปทำงาน
เออ
ตอนนี้พอเขาเปิดว่าวหน้าเครื่องปุ๊บ
มันจะอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ปีด
โดนๆมันก็ปิดแสดงว่ามันหัว
มันมีน้ำซึมอยู่สั่น
เข้าใจบ่มึงเข้าใจบ่
บ่เข้าใจกูงงอย่างนี้
โอ้ยอันนี้
เฮาเฮาปิดเว้าแล้วมันสิไป
ตอนนี้ตอนนี้กูเปิดเครื่องไว้เห็นบ่
โอ้เปิดเปิดเปิดใดไว้
เปิดได้ไว้ตอนนี้กูปิดเป้าหน้าเครื่องไว้
เออ เออ
ทำว่าเขาปิดเป้าหมดทุกตัวในบ้าน
เออ
ปิดหมดทุกตัวเลยแต่ว่ามันเขาไปรัดหนานไว้เข้าใจว่า
เครื่องว่า ปะเออปั๊มบ่ทำงาน
อืม
ตอนนี้มันบ่ทำงานแสดงว่า
ปั๊มบ่ทำงาน
ระบบน้ำ ระบบแสดงว่าเครื่องนี่ดี
ยังบ่ชัวร์
อืม
เครื่องดีทำงานปกติถ้าพ่อกูเปิดเป้าหน้าเครื่องปุ๊บมันดิปี๊ดจังไหนมันหยุดโดนมาอีกก็ปี๊ดอีกแสดงว่ามันหัว
ปีด
โอ้
เข้าใจยัง
พอทอเพราะว่าไปดู
เห็นบ่นี่บ่ทำงานเลยเห็นบ่นี่กูปิดเป้าหน้าเครื่องไว้นี่
บ่พี่แม่มเพราะว่าไปดูในหัวปั๊มในห้องน้ำแล้วหัวมันก็บ่จมไปตรงนั้นก็บ่จมถังน้ำไว้อันนั้นก็เปิดอยู่
มันอาจจะซึมหม่องใดเฮาบ่รู้หรือว่าก็อีกอย่างหนึงเป็นไปได้คือปล่อยปล่อยน้ำให้มันใส่ไปเรื่อยๆก่อนให้น้ำมันเต็มก่อน
อืมเออเออเออ
น้ำมันเต็มระบบก่อน
แต่ก็เขาเติมนะเขาจะเติมน้ำก็ได้
มันมีอาการก็เป็นไปได้
ดูตอนนั้นเฮ็ดจะปั๊มใหม่ๆคือยังเติมน้ำเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันเติมน้ำไปเติมจอกันบ่
โอ้ ซื้อไม้ซะมันยังล่ะเพื่อน
บ่ต้องซื้อดอก
สยาม
คือก็
สยามใช้มีเส้นปั๊มน้ำบ่
บ่ มันดีหมดแล้วบ่มีซึมแล้วนี่
มีหกพันเจ็ดพัน
คือถ้ามึงซื้อโฟร์ซีมาใส่พันพันหนึ่งนี่
ถูกๆก็มีอยู่
ตอนนี้มึงใส่แนวเลย เพราะประสบการณ์โฟร์ชีวิตนี่กูเคยถือหลอกมาแล้ว
อืม
ถือหลอกมันคือบ่เฮาบ่ฮู้นะบ่ถึงการไง คือมีประสบการณ์มาแล้ว
เอางานต่อไปเตรียม เตรียมไปรับทีวีแน่
โฟร์ชีวิตนี่มันดีมันสิทำงานในระบบคอยน้ำคอย
อืม
ตัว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 กระปุกน่ะมันสิเฮ็ดงานในระบบน้ำแห้ง
อืม อืม
มันมีสองระบบในในตัวมันน่ะ
อืม
เอางานต่อไปนี่งานต่อไปไปรับ
ตอนนี้
แสดงว่าน้ำหัวมันน่ะ
ไปรับทีวีนะ
หัวกูมันอาจจะหัวอาจจะน้ำยังบ่เต็มระบบไง
ปั๊บ งานต่อไปนี่เสร็จไปรับทีวีนะ เปลี่ยนหน้าจอไม่เปลี่ยนนะ
ไปเปลี่ยนหน้าจอเบิดอาการเป็นไงอาการอาการเป็นยังไง
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ผมบ้านผู้หญิงคนใด
มีมีเสียง
มีเสียง
มีเสียงอะไรเปิดดูเลื่อนช่องได้แต่ว่าภาพมาจอไม่มีเราก็ไปดูอะไรแล้ว
จอมืดว่าไง
อ๋อกินเขากินเขากินเขาเพื่อน
จอมือ ทีแรกไม่ค่อยไม่ค่อยลงค่อยลงค่อยลง
แต่ว่าเสียงมา ยี่ห้อยังยี่ห้อยัง
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นจอแบน